สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันช่วง ใกล้ๆเที่ยงนิดนึงนะคะ แดดร้อนนิดนึงนะสำหรับวันนี้เจอกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงนั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าโชว์รูมเจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาท่านไปรีวิวรถอีกแล้วค่ะสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้นะคะ เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถรุ่น สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่รอเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองนะ กับสีดำนะคะ Bavarian Mica นะดำเงางามคมเข้มมากๆสำหรับคันนี้แต่งพิเศษนะคะ ใส่แม็กไทเทยางออฟโรดใส่คิ้วล้อเพิ่มเติมถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียว ก็ไม่พลาดที่จะ พาท่านไปรับชมให้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเฉพาะ ตัวรถของเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์มาล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือ Facebook ส่วนตัวปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมกับรถรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะคันนี้ค่ะ รถรุ่น สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z สีดำนะคะ Bavarian Mica รุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่สีจะมีสีดำ บรอนซ์เงิน เทาแลมโบ แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้พิเศษยังไงนะคะ เห็นไหม เห็นเลยนะ คันนี้พิเศษก็คือใส่แม็กแต่งซิ่งแบบ ใส่แม็กซิ่งไทเทนะคะ แล้วก็รัดด้วยยาง Lenso Tires นะคะ อันนี้แบบเป็นยางที่แบบสายลุยสายออฟโรดแล้วก็ใส่แม็กไทเทแบบนี้ออกซิ่งลุยๆออฟโรดนิดนึงก็ถือว่าหล่อไปอีกแบบนึงนะคะ ก็เอาไว้ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่รับชมเอาไว้เป็นแนวนะคะ ถ้าต้องการแต่งแบบไหนสำหรับสามารถเอาคันนี้ไว้เป็นแนวได้นะคะถือว่าหล่อมากๆคันนี้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อล้อแม็ก รัดด้วยยาง Lenso แบบนี้นะคะ ถือว่าจบหล่อไปอีกคันหนึ่งเลยนะคะ หล่อนะหล่อมากเลยนะคะ จะเป็นแบบซิ่งๆก็ได้นะคะ จะเป็นแบบลุยๆออฟโรดก็ได้นะคะ ถือว่าใช้งานได้หลากหลายแบบขับบนเขาบนดอยแบบสบายมากเลยนะอืมตัวนี้นะคะ ไปดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กไทเทหล่อมากๆอืม ตัวนี้นะคะรัดด้วยยางนะคะ เบอร์ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เบอร์ยางนะคะอ่า แล้วก็ในส่วนของดุมล้อน็อตล้อนะคะ คาลิเปอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือจัดครบเซตมาเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเองได้นั่นเองนะ อืมนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ตัวนี้อ่าช่วงล่างด้านหน้าสำหรับรุ่น V-Cross นะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้น มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ อืม ใส่คิ้วล้อนะคะ สีเมทัลลิกขนาด หก นิ้วเนาะ ถือว่าเข้ากันลงตัวเสริมมิติให้กับตัวรถได้อย่างลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาดู detail จากโรงงานนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวรถนะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกัน และดีไซน์ไฟเลี้ยวนะคะ ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบน มาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งรับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยในเกรด Z นั่นเองค่ะ กระจังหน้าดีไซน์เป็นเขี้ยวสองชั้นขนาดใหญ่นะคะ เป็นสี two-tone มีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกกับสีโครเมียมนะคะ อ่า ดีไซน์นะคะ เขี้ยวของเขาโดดเด่นมากนะ อืม โลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อืม ตัวนี้นะคะแถมเพิ่มเติมในส่วนของกรอบป้ายไทเทให้ด้วย ถือว่า เข้ากันลงตัวในส่วนของล้อแม็กด้วยนะคะ อืม ตัวนี้โลโก้ V-Cross Chromium ค่ะ อ่า ตัวนี้จะมีในส่วนของกระจกมองข้างซ้ายขวาที่เป็นสี two-tone มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาที่เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อืม วันนี้มีคณะ <laughs> มีคณะดูงานจากเทศบาลมาดูงานด้วยนะคะทุกคน <laughs> เออ อ่ะ เรามารีวิวของเรากันต่อนะคะ อืม ตัวนี้นะคะ มือจับที่มาจากโรงงานนะคะ จะเป็นโครเมียม ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของมือเบ้ามือจับโครเมียมด้วยก็ถือว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำกับสีเทา เนาะ ติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองค่ะ ฟิล์มนี้เราติดตั้งให้นะคะ กันสาดแถมเพิ่มเติมให้พิเศษเนาะ มามองมุมนี้กันนิดนึง ถือว่าหล่อมากๆเลย โลโก้สี่คูณสี่ Diff Lock นะคะ เอกลักษณ์ประจำรุ่นนี้เลยว่าตัวนี้คือ V-Cross นั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโคมไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ออกแบบมาล่าสุด Duosonic ค่ะ เวลาเปิดไฟท้ายนะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆตรงนี้ รอบๆตรงนี้ส่องสว่างสองดวงพร้อมๆกันเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ให้ความสว่างไสวสวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัวพลานุภาพพลิกโลกปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะ อืม ตัวนี้ถือว่าสวยงามมากๆ และเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยก็คือสวยงามแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยค่ะ ด้านนี้จะเป็นโลโก้ แซด ดี ดี ไอ ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านหลังมือจับตรงนี้จะเป็นโครเมียมค่ะ อันนี้ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียม หรือถ้วยรองมือเปิดโครเมียม ก็ถือว่ากันลายนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนั่นเองค่ะตัวนี้กระบะท้ายนะคะ ในส่วนของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกก็ออกแบบมาให้แบบและดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลย ตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของ กับป้ายไทเทนะคะ ก็ถือว่าเข้ากันกับในส่วนของล้อไทเทได้อย่างลงตัวมากๆเลยเนาะแล้วก็กันชนท้ายนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้ออกแบบใหม่ล่าสุดค่ะ ให้ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะอ่าดีไซน์มาดีไซน์มาในส่วนของ ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาเป็นแบบ built-in นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือ สวยงามนะ <laughs> อ่ามองภาพรวมนิดนึงค่ะทุกคน ตัวนี้มุมนี้นะคะ ถือว่าสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวหล่อดำคมเข้มนะคะ แล้วก็ออกสไตล์ซิ่ง พร้อมกับยางที่เป็นแบบสายลุยแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะหล่อมาก ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์เหนือล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของด้านในนิดหนึ่งนะคะอ่าเปิดประตูมาด้านในนะคะ ในส่วนของประตูค่ะที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนัง เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆออกแบบเป็นดำเงานะคะ หรือดำ piano black นะคะ ก็ถือว่าให้ความหรูหราและลงตัวสำหรับรุ่นตัวนี้เลยนะคะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นั่นเอง <coughs> ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีเทานะคะให้ลงความหรูหรามากยิ่งขึ้น หน้าจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual สาม จุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Telecommand อ่า ปุ่มปรับระบบสี่คูณสี่นั่นเองนะคะ ปกติขับขี่ทั่วไปอยู่ที่สอง high หมุนเป็นสี่ high ได้เลยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเข้า four low นะคะ ให้ใส่เกียร์ว่างเนาะ กดลงแล้วก็บิดประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงค่ะ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Diff Lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานทุกสถานการณ์เพราะเรามีระบบ Diff Lock มาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันค่ะ ลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศา ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการควบคุมการทรงตัวได้นะคะอืมถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์หก speed ค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยจับเอานิ้วชี้นิ้วกลางสอดแบบนี้ดึงขึ้นนะคะ ดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้น ตกแต่งด้วยดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหราสวยงามมากด้วยค่ะ <laughs> พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control นะด้านนี้จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ ด้านนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับ ปกติขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์ บรรทุกที่ สามร้อยโลอยู่ที่หนึ่ง หกร้อยโลอยู่ที่สองนะคะ หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสามก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถัดมาในส่วนของดีไซน์ของเบาะค่ะสำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะกึ่งหนังแท้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max นะคะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง หรือสามารถเก็บความเย็นได้ด้วยเนาะ ตัวนี้จะเย็บด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีเทาเย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวนะคะ และดีไซน์การออกแบบของเบาะนะคะเขาจะมีปีกข้างสองข้างที่มีขนาดใหญ่นะคะ เวลานั่งจะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของห้องโดยสารนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจะโหลดที่วางเท้านะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ ดำเงางามคมเข้มเนาะสำหรับรุ่นนี้ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงค่ะสำหรับรุ่นนี้ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้าที่ไม่น้อยเลยนะคะ ลุยๆนะคะ แรงๆอ่ะ จัดกันไปแน่นๆเต็มๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะ สังเกตการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของเขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเผาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ใส่แม็กแต่งหล่อนะคะ แบบนี้ถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ กับสีดำคมเข้มแบบนี้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีนึงค่ะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ